กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ยายจินพา เอฟ ซี ขึ้นเขากันนะคะ แต่เป็นเขาอีกสายหนึ่งนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ ยายจินมาทำงานนะคะ มาติดผ้าม่านให้ลูกค้านะคะ ก็เลย นำภาพสวยๆมาให้ชมยามเที่ยงนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ ตอนนี้ ยายจินไม่รู้ว่ามันจะย้อนแสงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยายจินจะพยายามกลับมุมกล้องนะคะ อันนี้ยายจินให้ดูถนนนะคะนี่นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อ้าว ไปดูกันเลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะครับ จะเป็นภูเขานะคะ สูงนะคะ อยู่ที่ เขาเรียกว่าจุดเช็คอินนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ เดี๋ยวเราจะให้คนเขาว่างๆก่อนนะคะ ยายจินยังไม่ได้ ไปทำจุดนั้นนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาไปชม เอาไปละว่างเลยนะคะ เพราะว่า เราจะไปผู้คนนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวกันนะคะ เราจับภาพไกลๆนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาขึ้นไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยายจินพาไปชมมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะ มันจะย้อนแสงหน่อยนะคะ เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ มุมนี้นะคะ จะเป็นเวิ้งๆนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ เพราะยายจินมาอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ ยายจินจะให้ดูนะคะ ว่าเขาเช็คอินกันประมาณมุมนี้นะคะ จะเป็น สันเขาจะเป็นเวิ้งๆนะคะ แสงแดดจ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูถนนหนทางกันนะคะ น่ะ ประมาณนี้นะคะ จะมีรถนักท่องเที่ยวมากันเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนที่ยายจินเริ่มสตาร์ท เพราะว่ายายจินอยู่คนเดียวอยู่ไกลๆนะคะ ยายจินเลยไม่ได้ใส่แมสนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะยายจินอยู่ไกลมากจากผู้คนนะคะ ตอนนี้ยายจินก็มาอยู่อีกมุมหนึ่ง จะเป็นลักษณะจะเป็นภูเขานะคะ ยายจินจะจับออก ยายจินไม่ได้ไปอยู่กับพวกหรอกนะคะ ห่างไกลโควิดนะคะ แสงแดดจ้าเลย เขาเรียกว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ยายจินจับจุดไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ให้ชมว่าจุดนี้เขาจะมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ คนก็จะไม่ว่างเลยนะคะ ยายจินจะพยายามให้ว่างมันก็ไม่ว่างนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ เราส่องไปตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นมุมที่สวยงามนักท่องเที่ยวเขาชอบมาถ่ายรูปนะคะ ยายจินก็เลยมายืนอยู่มุมต่างหากนะคะยายจินไม่อยู่ใกล้ใครนะคะนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่า เราก็จะพยายามแพนกล้องไปนะคะ ยายจินก็ลืมไปหมุนขากล้องไปที่จริงใช้มี คันจับนะคะ เออเราก็ใช้ไม่เป็นลืมไปเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะคนเขาจะยืนอยู่ตลอดเลยนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านี่ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ยายจินไม่ไปได้อยู่ใกล้ใครเลยนะคะยายจินมาอยู่ต่างหาก รถก็จะมีนานๆก็มาคันหนึ่งนะคะ ถ้ามาตอนเช้าๆนี่นะคะจะสวยนะคะ ยิ่งตอนที่หนาวจัดๆนี่ เราจะเจอหมอกเจอไอนะคะ ลอยอยู่แล้วหน้าเป็นหน้าฝนก็จะมีเมฆนะคะจับก้อนเมฆได้เลยนะคะยายจินเคยสัมผัสมาแล้วนะคะสองครั้งนะคะ ก้อนเมฆลอยมายายจินสัมผัสกับก้อนเมฆเลยนะคะเพราะมันเป็นเขาสูงนะคะ เหนือระดับน้ำทะเลนี่ก็ถือว่าสูงนะคะ เดี๋ยวยายจินจะจับที่มุมหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะยายจินจะพยายามให้คนว่างมันก็ไม่ว่างนะคะยายจินจะจับให้ดูนะคะ เออได้ละได้ละหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ หัวคนเขาจะบังอยู่เรื่อยๆนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ อุทยานแห่งแห่งชาติดอยภูคานะคะ เราชมกันไปนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใจไม่ถึงก็มาไม่ได้นะคะสำหรับจุดนี้นะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาออกไป จะประประมาณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็นิยมขึ้นเขากันนะคะ ยายจินเนี่ยอยู่กับเขานะคะยายจินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กับเขานะคะ คนอยู่เขานี่เขาชอบไปเที่ยวทะเลกันนะคะ แต่คนอยู่ทะเลเขาก็ชอบมาขึ้นเขานะคะ มันก็ไม่พอดีสำหรับมนุษย์เรานะคะ รถก็จะเยอะแยะอยู่นะคะ ยายจินเป็นคนเขานะคะเหนือออกใต้ตกก็เขาทั้งนั้นนะคะ ยายจินจะชอบเที่ยวทะเลนะคะ แต่ภูเขายายจินก็ชอบแต่ว่ามันดูมันเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ ยายจินก็ชอบอยากไปเที่ยวทะเลนะคะถ้าไปเที่ยวทะเลก็จะมีความสุข ถึงมันจะเวิ้งว้างมันก็มีความสุขนะคะแต่ว่ายายจิน ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเลยนะคะตั้งแต่ยุคโควิดนี่นะคะ รถนักท่องเที่ยวนะคะเขาจะมากันนะคะ เยอะแยะนะคะ ก็เหมือนแดนเหมือนแดนที่ดึงดูด ผู้คนให้หลั่งไหลมาเที่ยวกันนะคะ บางคนก็ไม่ประทับใจนะคะเพราะว่ามันเป็นถิ่นทุรกันดารกันนะคะ จะให้มันสะดวกสบายเหมือนเราอยู่ในเมืองไม่ได้นะคะ บางคนก็คาดหวังมีความว่าเออจะมันศรีวิไลมันอย่างนั้นอย่างนี้มีความเพียบพร้อมเนี่ยมันก็ไม่มีนะคะไม่ได้ คนที่ใจไม่ถึง ลำบากนี่มาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น ถิ่นทุรกันดารนะคะเป็นภูเขานะขึ้นลงลำบากนะคะ ถ้ารถของ ท่านสภาพรถไม่ดีก็มาไม่ต้องมานะคะ ต้องให้ชัวร์ๆเพราะว่าถ้ารถเสียรถอะไรกลางทางนี่ลำบากมากเลยนะคะ เพราะมันเป็นภูเขามันเป็นถิ่นทุรกันดาร เมื่อก่อนจังหวัดน่านนี่เขาถือว่าบ่อเกลือนี่เป็นแดนปลดปล่อยนะคะ ใครมาอยู่บ่อเกลือนี่หมายความว่า โอ้ยร้องไห้เลยก็มีนะคะตำรวจทหารที่เคยมาอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าตำรวจทหารร้องไห้นะคะ บางคนที่เขาเคยอยู่ในเมืองนะคะ น้ำตาตกในเลยค่ะมาเที่ยวแบบนี้นะคะมาอยู่แบบนี้นะคะเพราะว่า มันไม่มีอะไรให้เราได้ดูได้ชมนอกจากภูเขานะคะ แต่ถ้าคนคิดคนมองอีกแง่หนึ่งนะคะ เขาก็จะมาดูถึง บรรยากาศนะคะ เออโอโซนที่ดีนะคะมาฟอกปอดกันนะคะ มีโอโซนที่ดีนะคะ ที่จริงเมื่อกี้ยายจินจะพาไปดูที่ไอ้ สวยๆอีกแห่งหนึ่งแต่ว่าเลยมาก่อน ยายจินติดทำคลิปอยู่เดี๋ยวยายจินขากลับยายจินจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เราให้มาชมจุดตรงนี้พิกัดตรงนี้ที่ว่าเออมีคนหลั่งไหลมาเที่ยวกันนะคะ ยายจินไม่ได้อยู่กับพวกนะคะยายจินมายืนอยู่ต่างหากจับกล้องซูมไกลๆนะคะ เนี่ยรถนักท่องเที่ยวนะคะเขาจะมากัน จะมีแต่คนใจถึงหรือไม่ถึงเขาก็มากันนะคะส่วนใหญ่คนใจถึงนะคะมา เพราะว่าเป็นเขาบอกได้คำเดียวว่าเขา เขาสูงมากด้วยนะคะ อากาศหน้าหนาวนี่จะหนาวนี่ขนาดเที่ยงนะคะหนาวนะคะเย็นอากาศมันจะเย็นๆนะคะกลางวันก็เย็นนะคะไม่มีร้อนนะคะจะเย็นๆนะคะ มีร้อนแล้วก็เออมีหนาวกับฝนนะคะ ร้อนในแถวนี้จะไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้าหน้าหนาวแบบตอนเช้าๆนี่จะ เป็นแม่คะนิ้งเลยนะคะเหมือนกับบ้านมณีพฤกษ์อ่ะเอากระมังมาลอง จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งลงในกระมังเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ให้ชมคร่าวๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะล่ำลากันตรงมุมนี้นะคะมุมถนนนี้นะคะ อ่ามุมนี้แหละยายจิน จะล่ำลากันนะคะ เฮ้ยยายจินต้องหันหน้ามาทางนี้สิ จับภาพสวยๆให้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ เอามุมนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก่อนยายจินหาจังหวะก่อนเพราะว่าที่เรียบๆมันไม่ค่อยมีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ เราล่ำลากันตรงมุมนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ